สวัสดีค่ะ คุณครูชาวลิต และเพื่อนๆที่แวะเข้ามาดูนะคะ ดิฉัน นางสาวพรทิพาสุวรรณรัตน์เลขที่ 13 ชั้นมัธยมศึกษาปีที่5/5นะคะ วันนี้จะนำเสนอความรู้เกี่ยวกับกะกะ5ประการและคุรุนานักนะคะ ที่ดิฉันได้ไปศึกษาค้นคว้ามานะคะ กะกะ5ประการนะคะ ศาสนาซิกเป็นศาสนาที่นับถือพระเจ้าเพียงองค์เดียวนะคะ ซึ่งเป็นพระเจ้าสำหรับมนุษยชาติทั้งปวง ผู้ที่นับถือศาสนาซิกนะคะ และผ่านพิธีปาหุนตามแบบศาสนานะคะ จะได้นามว่าสิงห์แล้วเมื่อทำพิธีเสร็จ จะได้รับกะกะ5ประการนะคะ ได้แก่ 1. เกศนะคะ การไว้ผมยาวโดยที่ไม่ตัดเลย 2. กังขา หวีขนาดเล็กนะคะ 3. กระฉา เครื่องเกงขาสั้นค่ะ 4. กะลา กำไลมือทำด้วยเหล็ก ไม่แน่ใจว่าอ่านว่ากะลาหรือว่ากลานะคะ 5. กีรปาน คือดาบ ส่วนคุรุนานักนะคะ ประวัติของคุรุนานักนะคะ ชื่อนามเดิมว่าคุรุนานักเดวยิว เป็นผู้ก่อตั้งศาสนาซิกขึ้นมานะคะ ซึ่งเกิดเมื่อปีคศ 1469 ค่ะ ในหมู่บ้านลายบอยดิตันวันดิในปัจจุบันคือหมู่บ้านนันกานาซาฮิบนะคะ โดยเมืองนี้ได้ถูกตั้งชื่อตามชื่อของคุรุนานักนะคะ อำเภอเชคูปุระ ห่างจากเมืองลาฮอร์ ประเทศปากีสถานนะคะ วันคล้ายวันเกิดของท่านคุรุนานักนะคะ จะตรงกับวันกาติกปุรันมาชิ คือวันพระเจ้าเต็มดวงในเดือนกาติกนะคะ หลักความเชื่อที่นำมาสู่ความเป็นซิกของท่านคุรุนานักนะคะ 1. ทำงานด้วยมือของตน 2. ระลึกถึงพระเจ้า 3. แบ่งรายได้ของตนนะคะ และเนี่ยคือใบงานของเราที่เราได้ทำขึ้นมานะคะ ก็จะทำสองเรื่องก็คือกะกะกับคุรุนานักนะคะ วันนี้ก็ขอลาไปก่อนค่ะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย